คนล้มอย่าข้ามจริงๆแล้วคนล้มควรข้าม
หืมเหรอครับ
ใช่ครับข้ามก็คือข้ามการดูถูกเหยียดหยามเขา
อืม
ข้ามผ่านไปเลยนะครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะวันใดวันหนึ่งในอนาคตเราก็มีโอกาสล้มเช่นเดียวกับเขาเช่นกัน
ครับ มีความสงสัย
หมดความสงสัย
ในรายการ
ต้องสงสัย
เรื่องต้องสงสัยในวันนี้ สวัสดีครับพบกับรายการต้องสงสัยได้ในวันนี้นะครับที่จะนำคำถามทางโลกมาตอบในทางธรรมตอนนี้ผู้ชมหรือว่าใครก็ตามเนี่ยเคยได้ยินสำนวนคนล้มอย่าข้ามเป็นปกติกันอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่ดิชี่ครับ
ครับผม
คนล้มอย่าข้ามท่านนึกได้เนี่ยคนที่สิ้นหวังตกต่ำย่ำแย่เราไม่ควรไปซ้ำเติมเขาใช่ไหมครับแต่ก็มีบางประเภทที่แอบสะใจในความผิดหวังของคนอื่นคนประเภทนี้คอยเหยียบย่ำผู้อื่นเขาคิดอะไรกันอยู่ครับ
คนล้มอย่าข้ามจริงๆแล้วคนล้มควรข้าม
หืมเหรอครับ
ใช่ครับข้ามก็คือข้ามการดูถูกเหยียดหยามเขา
อืม
ข้ามผ่านไปเลยนะครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะวันใดวันหนึ่งในอนาคตเราก็มีโอกาสล้มเช่นเดียวกับเขาเช่นกัน
ครับ
เราต้องอย่าลืมนะครับว่าคนเรามันมีทั้งวิบากกรรมเก่าที่ดีและวิบากกรรมเก่าที่ไม่ดี การที่คนใดคนหนึ่งณวันนี้เขามีความสุขประสบความสำเร็จมาจากวิบากกรรมที่ดีที่เขาเคยสะสมมา
ครับ
ส่งผลให้ปัจจุบันเขาประสบความสำเร็จแต่ใครก็ตามที่ล้มด้วยวิบากกรรมเก่าที่ไม่ดีนั่นแหละมันทำให้เขาเจอกับสภาวะที่มีความทุกข์แล้วบางทีเขาไม่มีใครให้ความช่วยเหลือ เราควรจะข้ามผ่านเขาไปเลย
อืม
ข้ามผ่านไม่ควรไปดูถูกเขาแต่ข้ามเนี่ยไม่ใช่ข้ามเปล่าๆนะฮะข้ามแล้วควรดึงเขาขึ้นมาด้วย
อืม อืม
ครับ
เหมือนกับแบบทำทำผมทำภาพให้ดูประกอบเหมือนกับข้ามต้นไม้เนี่ยไปอย่างนั้นใช่ไหมครับ
อืม ครับผม อ่า
แล้วเราก็ต้องช่วยประคองเขาขึ้นมาด้วย
ใช่ครับไม่ใช่ข้ามเปล่าๆนะฮะดึงเขาขึ้นมาด้วยเพราะอะไรรู้ไหมฮะการที่เราดึงเขาขึ้นมาในวันนี้ไม่แน่ในอนาคตข้างหน้าอาจจะมีวันใดวันหนึ่งที่เราเป็นคนที่อยู่ในหลุมนั้นเช่นเดียวกัน
อืม อืม แต่จริงๆพูดตรงนี้เนี่ยสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือ
ครับ
เรามีโทรศัพท์มือถืออำนวยความสะดวกโซเชียล ต่างๆนะครับเช่น
อืม
Facebook ไลน์ อะไรเงี้ยเราก็จะพิมพ์ซึ่งภาษาที่พิมพ์เนี่ยมันเป็นเรื่องของการข้ามกันไปข้ามกันมา
อืม
เราจะทำใจยังไงให้ปล่อยผ่านจากเรื่องเหล่านี้ครับพี่ชี
โอเคเราจะทำใจได้ง่ายก็คืออ่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์หรือเป็นคำพูดที่เราได้ยินก็ตามนะฮะ แน่นอนเราไม่สามารถปิดหูได้ไม่สามารถปิดตาที่จะรับรู้เรื่องเหล่านั้นได้
ครับ
สิ่งต่างๆที่เข้ามาเนี่ยให้เราดูว่า การที่เขาพูดอะไรมาเนี่ยมันทำให้จิตเราตกลงแค่ไหน แล้วเราก็ไม่ควรตกตามคำพูดของเขานะฮะรับฟังเข้ามาได้แล้วพิจารณาในบางเรื่องที่เขาพูดมาถ้าหากมันเป็นข้อที่เป็นบ่งชี้ว่าเราผิดจริงหรือเราทำไม่ดีจริงเราควรพัฒนาตัวเองเราก็ควรจะเร่งกระตุ้นเปรียบเทียบง่ายๆคือถ้าเขาพูดมาเป็นเรื่องจริงก็ควรทำให้เรื่องนั้นน่ะมันจบไป ด้วยการทำให้มันดีกว่าเดิมนะครับคราวนี้เมื่อเราผ่านขึ้นไปได้แล้วเนี่ยเรามีโอกาสเจอใครก็ตามในอนาคตที่เขาเจอแบบเดียวกับเราเรามีประสบการณ์มาแล้วเราก็ไม่ควรไปซ้ำเติมเขาควรที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลเขาให้เขาพ้นจากวิบากตรงนั้นนะครับแต่ ท้ายสุดนะครับทุกคนมีวิบากกรรมของตัวเองทั้งนั้น เราช่วยใครก็ตามเราช่วยด้วยใจที่ไม่ไม่ไปหวังมากบางคนไปช่วยใครก็ตามหวังอยากให้เขาพ้นทุกข์แต่เจ้าตัวเองกลับไม่อยากพ้นทุกข์ก็มี
อืมก็คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนาะต้องตัวเองต้องขวนขวายที่จะพ้นก่อน
ครับ ใช่ครับ ใช่ซึ่งการช่วยเนี่ยเราช่วยได้เท่าที่เราช่วยได้นะฮะถ้าอะไรที่มันเกินกว่ากำลังของเราก็ควรปล่อยให้เป็นไปตามนั้น ครับ
แต่การที่จะฟังอ่านคอมเมนต์ต่างๆแล้วมากระทบใจเราเนี่ยก็ต้องมีสติเป็นตัวควบคุมตรงนี้เป็นพื้นฐานถูกไหมครับ
ใช่ครับผม คืออ่านได้ฟังได้แต่ฟังแล้วอย่าไปจิตตกกับมันแค่นั้นเองนะครับแล้วถ้าสมมติว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องจริงที่เป็นข้อเสียหรือเป็นข้อด้อยของเราเหมือนที่เขาว่ามาก็พัฒนาตัวเองเพื่อจะได้ข้ามผ่านไป
นำมาปรับ ปรับปรุงพัฒนาก้าวข้ามสิ่งที่มันเป็นอยู่
ครับผม
ในยามเศรษฐกิจแบบนี้ทั้งปีที่เกิดโควิดขึ้นมาโควิด สิบเก้า เนี่ยครับผมเชื่อว่ามีคนที่ล้มไม่ว่าเรื่องของธุรกิจในเรื่องของความสัมพันธ์ของเพื่อนฝูงหรือประเทศชาติณตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าทุกคนเจอกับปัญหาเหล่านี้เนี่ยเวลาคนล้มเนี่ยเราควรจะใช้หลักอะไรที่จะทำให้เรา เหมือนกลับมาประคองตัวและลุกขึ้นยืนอีกครั้งได้ครับพี่ชี่
หลักที่ดีที่สุดที่จะช่วยในสถานการณ์ที่เราต้องล้มนะฮะการล้มเนี่ยล้มจากอะไรบ้างล้มจากความสุขล้มจากชื่อเสียงเงินทองนะครับล้มจากลาภยศ
อืม
นะครับล้มจาก การที่ถูกคนชมคนสรรเสริญเนี่ยนั่นแสดงว่าเราล้มเนี่ยเราจะมาอยู่ฝั่งของความไม่พอใจในโลกธรรมแปด
ครับ
ก็คือจากที่เคยมีความสุขก็
อืม
มีความทุกข์อันนี้คือล้มมาละล้มมาด้านทุกข์ใช่ไหมฮะเคยมีชื่อเสียงเงินทองวันหนึ่งชื่อเสียงเงินทองหายไปก็
มีความทุกข์อ่าตรงข้ามกันนะฮะ หายไป
ก็ไม่มีไม่มีหน้ามีตาทางสังคมใช่ไหมก็มาล้มฝั่งนี้ละคราวนี้
ครับ
จากที่เคยมีคนสรรเสริญโดนคนนินทาก็ล้มอีกเหมือนกันใช่ไหมฮะ
อืมใช่ใช่
การที่ว่าคนล้มอย่าข้ามเนี่ยบางคนก็คอยซ้ำเติมนินทา
อืม
ดังนั้นถ้าเราเข้าใจหลักของโลกธรรมแปดเนี่ยเราจะรู้เลยว่าแกนสองฝั่งเนี่ยมันสามารถสลับสับเปลี่ยนได้ตลอดเราควรจะอยู่ตรงแกนกลาง
อืม
แกนที่ไม่สุขและแกนที่ไม่ทุกข์ ถ้าเราอยู่แกนกลางได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องสรรเสริญนินทาเราก็จะมีอารมณ์เหมือนเป็นกลางไม่พอใจก็ไม่ใช่ใช่ไหมฮะพอใจก็ไม่ใช่คือเราอยู่ตรงกลางให้ได้ทุกเรื่องทุกยุคทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสภาวะเศรษฐกิจในยุคไหนก็ตามเนี่ยเราอยู่แกนกลางได้เนี่ยเราก็จะรอดพ้นสถานการณ์เหล่านี้ครับผม
ทำให้เราสามารถประคองตัวและอยู่รอดไปไม่รู้สึกยินดีกับมันมากหรือเศร้าหมองกับมันมากจนเกินไป
ใช่ครับผม
เพราะทุกอย่างมันก็มีขึ้นมีลง
ใช่ครับถ้าอยู่แกนกลางได้ก็ไม่ต้องไปวิตกกังวลกับสถานการณ์คนล้มอย่าข้ามครับผม
และทุกอย่างก็จะผ่านไป
ล้มได้ควรจำตอนที่ลุก ลุกได้อย่าลืมตอนที่ล้ม